ทำไม shader ใช้ shader อย่างนี้ยังไงอะโอ้ยสวยจังเลยโอ้โหใครเนี่ยสวยจังเลย โอ้ยสวยจังเลยมันลงยังไงอะแต่ข้อปัญหาของเราก็คือมันลงยังไงอะทุกคนอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่ามันลงยังไงเนี่ยฮะ มันสวยมากๆเลยทุกคนเนี่ยเป็นไงส่วนใน map เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าถ้าเราเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่น Minecraft ให้เราโดยการใช้ mod เงาเนี่ยนะมันจะสวยงามมากๆเลยนะเลยดูข้อแตกต่างระหว่างที่เราไม่ใช้ mod เงานะโอ้ยมันจืดชืดซะเหลือเกินนะ ไม่ได้เลยนะ ต้องใช้ mod เงากันบ้างแล้วนะโตเลยเนี่ยมายิ่งกว่า RTX อีกบอกเลยบางทีสวยกว่า RTX ด้วยซ้ำไปแต่ละ mod เนี่ย วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนวิธีการลง mod shader หรือ mod เงานั่นเองนะครับผมแต่พอเนี่ยเราไปโผล่หน้าเล่น shop กันเลยน้องๆไปซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะจ๊ะทุกคนคือแบบว่าเราก็แค่โหลด mod 2 mod แค่นั้นเองนะ ไม่ต้องใช้อะไรมากไม่ต้องใช้ mod Forge ไม่ต้องใช้ mod อะไร Too Money item ปิดไปได้เลยไม่ใช้นะเรามาเปิดที่ Google กันก่อนแล้วก็พิมพ์ว่า Optifine นะฮะ Optifine พิมพ์ OPTIFINE Optifine แล้วก็เลื่อนหาเวอร์ชันที่เราต้องการที่จะโหลดนะฮะ mod Optifine เนี่ยชิวๆนะฮะหาเวอร์ชันที่เราจะโหลดนะเราก็กดโหลดไปใช่ไหม โหลดไปปุ๊บกดตรง mirror นะกดตรง mirror นะกดดาวน์โหลดไปนี่แม่งไปเข้าเว็บโน้นเว็บนี้เหี้ยอะไรมันน่ารำคาญจริงๆกดตรง mirror นะครับผม กดไปนะฮะ กดดาวน์โหลด Optifine 1.12 โอเคกดเข้ามาโอเคก็จะได้มาแล้วก็บันทึกไฟล์เข้าไปต่อไปนะครับผมเป็น mod เงาที่เราต้องการนะผมพิมพ์ซึ่ง mod ที่ผมใช้ก็คือ Chocapic 13 นะมันเป็น mod ที่สวยงามอลังการมากๆเลยนะทุกคนแม่งเลยสวยจริงๆบอกเลย mod นี้กูให้เต็มร้อยเลยแม่งสวยจริงโอ้แล้วเราก็มาหาตามเว็บเอาว่า Minecraft mod อันไหนมันดีก็ใช้ไปนะมันมี Silder Source Chocapic 13 แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะไปโหลดกันได้นะฮะแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะฮะ เราก็เลือกนะฮะ Extreme Version Ultra Version อันนี้แล้วแต่คอมของคุณเลยว่าจะรับได้แค่ไหนนะแล้วเลือกโหลดให้ถูกเวอร์ชันด้วยนะไม่ใช่โหลดเวอร์ชันผิดมานะแม่งเอ้ยผ่านกันมาหลายประการละ โอเคแล้วก็หาเวอร์ชันที่เราต้องการแล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามานะซึ่งผมไม่กดดาวน์โหลดนะเพราะกูมีแล้วนะฮะ แล้วเปิด Optifine มาใช่ไหมแล้วก็เปิดเข้ามา แล้วก็ คือวิธีการโหลด Optifine เนี่ยก็คือเราต้องโหลด Minecraft ก่อนนะครับผมคือเราจะใช้ Optifine เวอร์ชันไหนเนี่ยเราก็ต้องโหลดเวอร์ชันนู้นๆไปที่เราต้องการนะฮะ พอโหลดเวอร์ชันธรรมดาแล้วปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ออกเกมเข้าใหม่นะฮะแล้วก็ หาเวอร์ชันที่เราต้องการนะแล้วก็โหลดไปตามนี้เลยนะครับผม ส่วนผมเนี่ยเป็นเวอร์ชัน 1.12.2 นะฮะผมก็เลยใช้ 1.12 นะแล้วก็โหลดเข้ามาแล้วก็กด install เข้าไปแล้วมันจะ install สำเร็จนะฮะใครไม่สำเร็จก็คือยังไม่ได้โหลดตัวเกมนะพอโหลดเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเรามี mod เงาเลยใช่ป่ะพอโหลด Optifine มาได้ปุ๊บใช่ไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม Optifine นะ แล้วมันก็จะเห็น shader นะครับผมเห็นไหม shader นะ โหลดเข้ามา คือตอนนี้คือมันจะมีอยู่อันหนึ่งก็คือ 1.15.2 อะไรเนี่ยแหละ มันเข้าไม่ได้ อันนั้นเป็นเวอร์ชัน preview นะ preview มันเหมือนทดลองอ่ะแหละ เออ เข้าใจปะใช้ไม่ได้ แต่อันนี้ใช้ได้นะฮะ คือเข้ามาจะต้องเจออย่างนี้นะ แล้วก็หาคำว่า shader นะฮะ จบ เข้ามาเปิด shaders folder motherfucker แล้วก็เข้ามา แล้วมันก็จะเด้งนะฮะ มันก็จะเด้งขึ้นมานะ shader pack นะฮะ แล้วเราก็เอาพวก mod เงาที่เรามีเนี่ย ยัดลงไปข้างใน ยัดไป มีเท่าไหร่ยัดเข้าไปให้หมด โอ้โห ยัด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 ลงไป ยัดลงไป โอ้ย มีทั้งหมด กูโหลดแม่งทั้งเว็บเลยเนี่ย โอเค แล้วเราก็จะได้เปิดตัวเกมเข้ามาใช่ไหมกด refresh อีกรอบหนึ่งแล้วก็กด shader เข้ามา แล้วก็จะเรียบร้อย สบายชิวๆ กด mod เงาที่เราต้องการที่จะใส่นะฮะ ใส่เข้ามา lag นิดนึง lag นิดนึง เป็นไง สวยขึ้นเยอะ โอ้โหแม่ง โอ้โห คือสวยจริงๆนะฮะ ผมก็เลยเสริมใส่ไปที่ คือที่หญ้ามันเขียว พื้นดินมันเขียวเนี่ยเพราะว่าเป็น resource pack นะฮะ คือ resource pack ของผมเนี่ยก็สวยอยู่เหมือนกันนะฮะ มันชื่อ Lively นะครับ Lively Default นะครับผมพิมพ์กันได้นะ เออ ไม่ห่วงกันนะ กูพอกูไลฟ์ปุ๊บแม่งถามกูจัง พี่ resource pack อะไรโอ้ยพี่ resource pack อะไรวะทำไมมันหญ้าเขียวขนาดนั้นเขียวขจีอย่างกับกัญชาเลยนะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมดูคลิปเกณฑ์คนผมด้วยนะฮะ กดเข้าไปดูคลิปเกณฑ์คนนะ อย่ากดไปช่องอื่นนะเว้ย โอเคไหม เราไปดูคลิปเป็นคนก่อน เพื่อการขอบคุณของกูใช่ไหมไปกดดูคลิปเกณฑ์คนกันก่อนนะ ลงไปในช่องกูนะ แล้วก็เข้าช่องกูไป แล้วก็หาที่มันสนุกสนุกนะ มึงหาอันไม่สนุก อันไม่สนุกกูว่ามีนะ มึงอย่ากดเข้าไปนะ มึงกดไปพลาดเลยนะ ความประทับใจแรกกันสำคัญนะฮะ กดเข้ามาอันที่คลิปดีๆหน่อยนะฮะ เออ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ตอนนี้ผมรับโปรโมทเซิร์ฟไปที่ 300 บาทต่อคลิปนะ ตอนนี้ 300 บาทต่อคลิปนะ เข้าใจไหม คือราคามันจะขึ้นตาม subscriber แล้วก็วิวนะ รีบๆติดต่อเข้ามาเลยล่ะ โอเคนะ ไปละ บ๊ายบาย ฮู้ฮู้